Corolla Cross A New Journey ให้ชีวิตเดินทาง โอ อาร์ รวมพลังร่วมสร้างเพื่อทุกวันที่ดีขึ้น ขนมปังกรอบตราโฮมี่ โฮมี่อร่อยใครๆก็รู้ ให้พื้นไม้เงางามขั้นสุดด้วยการแลนยูรีเทนจากอุไรเพชร
ข่าวนี้ท่านผู้ชมดูแล้วอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรีบร้อนก็แล้วกันฮะไม่เพียงทนายเดชานะฮะที่ยื่นมือไปยืนอยู่เคียงข้างช่วยเหลือครูจุ๋มในการสู้คดีทำร้ายเด็กครับตอนนี้มีท่านนี้ฮะข้างหลังเจ๊เบียบเจ๊เบียบคือระเบียบรัฐพงษ์พาณิชย์ท่านหายไปนานนะแต่ว่ารอบนี้ออกมาออกมายื่นมือให้การช่วยเหลือครอบครัวของครูจุ๋มครับหลายหลายคนบอกฮะเฮ้ยจริงเหรอขณะที่พ่อแม่ผู้ปกครองของน้องๆที่ถูกทำร้ายร่างกายคนจะช่วยเหลือยังกระกระปิดกระปอยอ่ะแต่นี่คือ ฝั่งคนทำร้ายร่างกายอ่ะฝั่งแม่ของคนทำร้ายร่างกายเด็กอ่ะบุกมาช่วยเหลือถึงที่บ้านเลยเหรอเอาล่ะอย่างที่บอกไว้ใจเย็นๆค่อยๆฟังฮะคุณระเบียบรัฐพงษ์พาณิชย์มาในนามเดิมนายกสมาคมเสริมสร้างครอบครัวให้อบอุ่นและเป็นสุขฮะท่านมาเยี่ยมนางทวีอายุหกสิบสองปีที่อำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทอง ครูทวีเนี่ยเป็นแม่ของครูจุ๋มนะฮะ มาช่วยเพราะอะไรเพราะว่าครูจุ๋มเองมีภาระต้องดูแลเลี้ยงดูสามชีวิตด้านหลังสามชีวิตคือหนึ่งเป็นแม่สองคนคือหลานรวมทั้งหมดเป็นสามคนนะฮะโดยเฉพาะน้องบัมเหรอน้องบัมเนี่ยเรียนอยู่ปวชปีหนึ่งอยู่ที่สถาบันอาชีวะแห่งหนึ่งที่อ่างทองแต่ตอนนี้ต้อง drop เรียน drop เรียนเพราะอะไรเพราะว่าทางน้าจุ๋มอ่ะน้า